สวัสดีครับจันจิและแฟนๆ รายการ Pet Lover by Jerhigh นะครับ ผม Justin The Drive ครับผม <laughs> ตัวนี้นะครับ ชื่อ keanu reeves ครับผม เป็นสัตว์เลี้ยงตัวแรกของผม ตอนนั้นชอบ keanu reeves ก็เลยตั้งตัวนี้ว่า <laughs> keanu reeves อีกตัวหนึ่งจะชื่อMr.Butters นะครับ จะมาจาก ซีรีส์เป็นการ์ตูนของอเมริกาครับผม ชื่อ South Park Butters จะซุ่มซ่ามนิดนึงผมก็เลย ภาษาอังกฤษ Butters มันแปลว่าซุ่มซ่ามครับ ผมก็เลยตั้งชื่อเขาว่าซุ่มซ่าม keanu reeves จะเป็นแมวแบบว่าต้องการความสนใจมากพอสมควรนะฮะ ต้องเวลากลับมาบ้านเนี่ยเขาจะอยากให้อุ้มตลอดเวลา แล้วก็จะเป็นแมวขี้กังวลนิดนึง แล้วก็อีกตัวหนึ่ง Mr.Butters จะเป็นแมวแบบขี้อ้อนมาก เวลาแบบ ถ้ากลับมาบ้านปั๊บเขาจะแบบเอาหัวมาถูเราตลอดเวลาแบบมานั่งข้างๆ ให้เราแบบคอยลูบคอยอะไรอย่างเงี้ยครับ ครับความสามารถพิเศษนะครับก็จะมีแบบตอนเด็กๆ keanu reeves เขาจะชอบแบบไปตรงซิงค์ล้างจาน แล้วก็เอาฟองน้ำ จากซิงค์เนี่ยครับมาให้บนเตียง แล้วผมก็ตอนแรกๆผมก็งงว่า <laughs> เอามาให้ทำไม แล้วผมก็แบบเหมือนโยนไปเล่นๆนะครับ แล้วเขาก็ ไปวิ่งแล้วก็ไปเอากลับมาให้เป็น fetch ครับผมก็ตลกดีเพราะปกติหมาเขาจะชอบทำกันใช่ไหมครับ แต่ว่านี่แมวทำผมก็เลยว่ามันฮาดีครับ ตัวนี้ครับตัวนี้ไม่ค่อยทำอะไรครับ ตัวนี้ซุ่มซ่ามครับ ครับผมเพลงที่อยากจะร้องให้น้องๆเขาฟังนะครับผมเพลงชื่อว่า Yellow ครับผม
Look at the stars, look how they shine for you, and everything you do. And it was called yellow.
ครับผม ถ้าอยากติดตามผมนะครับ แล้วก็น้องๆก็สามารถมาติดตามได้ในInstagram นะครับผม Justin The Drive ครับ แล้วก็ใน Facebook ก็คือ The Drive Official ครับผม